ก็ สวัสดี แฟนๆช่องฟาร์มถั่วงอกบ้านครูทุกท่านนะครับ วันนี้พอดีเอารถ มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง อ ในตัวเมืองกระบี่ ในห้างนะครับ ก็เลยคิดว่าวันนี้ยังไม่ได้ทำคลิปเลยของวันศุกร์นะครับก็เลย ทำคลิปเลย นึกได้ทำคลิปเลยว่า จะบอกอะไรกับ FC บ้าง นะครับมันมีอะไรที่ต้องบอกเกี่ยวกับการเพาะถั่วงอกที่ FC ถามมาหลายๆท่าน นะครับก็เลยจะเอามาบอกในเนี้ยนะครับแต่ว่ามันอันนี้คือถ่ายวิดีโอสดเลยนะครับก็คือนึกอะไรได้ นะครับก็จะบอกในนี้เลยนะครับไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไรเลย นะครับก่อนอื่นก็ขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านนะครับที่ กดไลค์กดถูกใจกดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็คอมเมนต์ มาคุยกัน หลายๆเรื่อง นะครับ สำหรับวันนี้นะ จะมาบอกนะครับว่าทางช่องฟาร์มถั่วงอกบ้านครูเนี่ย นะครับ YouTube อนุมัติแก้วกาแฟมาให้แล้ว นะครับ YouTube อนุมัติ แก้วกาแฟมาให้แล้วหนึ่งแก้วนะครับ ก็คือจะเอามาบอกเพื่อนๆว่าถ้าเพื่อนๆนะครับ อยากจะเลี้ยงกาแฟนะครับอยากจะเลี้ยงกาแฟเจ้าของช่องนะครับก็สามารถกดนะครับ Super Thanks ได้นะครับกด ซุปเปอร์ ถูกใจซุปเปอร์ขอบคุณนะครับกด Super Thanks คือขอบคุณกด นะครับแล้วก็สามารถกดยอดเงินนะครับมันจะมีสี่สิบบาทแปดสิบบาทหนึ่งร้อยบาทนะครับกดมาเพื่อเลี้ยงกาแฟนะครับ เจ้าของช่องได้นะครับอันนี้อันนี้บอกไว้นะครับเพราะว่ามีหลายๆท่านที่คอมเมนต์มาว่าเอออยากจะมาเลี้ยงกาแฟครูจริงๆถ้ามากระบี่นะครับถ้ามาลันตาเนี่ยนะครับอยากจะมาเลี้ยงกาแฟอันนี้ก็คือไม่ต้องมาถึงที่ครับสามารถกดโอนมาเพื่อให้ผมไปกินกาแฟได้นะครับอันนี้คือ คุณสมบัตินะครับที่ช่องฟาร์มถั่วงอกบ้านครู Channel เนี่ยได้ผ่าน ได้ผ่านกฎนะครับก็เลยมีแก้วกาแฟอยู่หนึ่งใบให้เพื่อน เทกาแฟมาให้ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในช่องแล้วก็ ขอบคุณกันนะครับสำหรับเพื่อนๆหลายๆท่านที่ผมบอกรายละเอียดไปแล้วแล้วก็สามารถเพาะถั่วงอกนะเพาะสวยแล้วก็ไปส่งตลาดได้แล้วนะครับ ก็คืออยากจะบอกว่าถ้าอยากจะขอบคุณนะครับอยากจะเลี้ยงกาแฟก็สามารถกด Super Thanks ได้เลยนะครับใต้คลิปนะครับใต้คลิปแต่ละคลิปเนี่ยมันจะมีให้กด Super Thanks นะครับพอกด Super Thanks เนี่ยมันจะมีให้จะมียอดนะครับยอดสี่สิบบาทแปดสิบบาทหนึ่งร้อยบาทเนี่ยให้สมาให้เพื่อนเนี่ยกดมาให้ช่องได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเพื่อนๆต้องมีพวก ระบบเงินอยู่ในบัญชีด้วย นะครับอันนี้ก็มาฝากบอกไว้นะครับฝากบอกไว้เผื่อเผื่อเผื่ออยากจะเลี้ยงกาแฟเจ้าของช่องนะครับอ่าสำหรับนะครับ ถั่วงอกช่วงนี้ นะครับถั่วงอกช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงหน้าฝนนะเป็นช่วงหน้าฝนถั่วงอกเนี่ยจะเจริญเติบโตค่อนข้างดีช่วงหน้าร้อนนะช่วงหน้าร้อนเนี่ยจะโตไว นะครับแต่หน้าฝนเนี่ย นะถั่วงอกจะโตช้า แต่ข้อดีของมันคือข้อดีของหน้าฝนนะ ถั่วงอกโตช้าแต่มันจะไม่เน่าเพราะความร้อนนะครับมันจะไม่ค่อยเน่าเพราะความร้อนในถังนะครับคือมันโตช้าแต่ในในถังมันไม่ค่อยอมความร้อนไม่ค่อยเก็บความร้อนนะครับอันนี้คือข้อดีของมันนะครับข้อเสียคือโตช้านะจากห้าวันอาจจะเป็นหกวัน ห้าวัน ห้าวันเป็นหกวันนะครับห้าวันเป็นหกวันส่วนหน้าร้อนนะครับถ้าเป็นหน้าร้อนเนี่ยถ้าเป็นหน้าร้อนเนี่ยก็คือสี่วันห้าวันก็โตเต็มที่แล้วนะครับแต่ข้อเสียของมันคือน้ำต้องถึง นะครับการรดน้ำเนี่ยต้องถึงถ้าน้ำไม่ถึงเนี่ยก็คือเอ่อมันจะมีจุดความร้อนในถั่วงอกพอมีจุดความร้อนแล้วเนี่ยมันจะลามเพื่อนไปเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นก้อนใหญ่ๆนะครับอันนี้ก็คือ อ่าข้อเสียคือมันจะเน่าเพราะความร้อนบ่อยถ้าน้ำไม่ถึงนะกรณีน้ำไม่ถึงนะครับ ถ้าใครใช้ระบบน้ำวนอยู่โอเคสามารถปรับเป็นห้านาทีเจ็ดนาทีได้นะครับแต่ผมเนี่ยใช้ระบบรดมือนะครับใช้ระบบรดน้ำด้วยมือ นะครับเมื่อเรารดน้ำด้วยมือแล้วเนี่ยนะครับเราต้องลดให้ถึง นะลดให้มากกว่าเดิมอันนี้พูดถึงหน้าร้อนนะครับแต่ข้อดีคือถั่ว ถั่วมันโตค่อนข้างไวนะครับ เอ๊มีเพื่อนๆถามอะไรอีกนะอ่ามีเพื่อนๆถามเรื่องฮอร์โมน นะครับมีเพื่อนๆถามเรื่องฮอร์โมนนะครับ ว่าฮอร์โมนซื้อที่ไหนนะครับฮอร์โมนถั่วงอกเนี่ยเพื่อนๆสามารถพิมพ์ไปใน ร้านค้าออนไลน์นะครับไอ้ Lazada Shopee TikTok Shop นะครับไอ้พวกนี้ ราคามันใกล้เคียงกันทั้งหมดเลยฮอร์โมนถั่วงอกนะครับแต่ว่าค่าส่งเนี่ยของแต่ละบริษัทเนี่ยไม่ไม่เท่ากันนะครับมีถูกบ้าง แพงบ้างปานกลางบ้างอยู่ที่เราเก็บโค้ดด้วยเราเก็บโค้ดถูกบางทีก็ส่งฟรีบางทีก็มีส่วนลด นะครับก็ สามารถคีย์นะครับใช้ keyword คำพิมพ์เข้าไปว่า ฮอร์โมนถั่วงอกนะครับฮอร์โมนถั่วงอกนะครับก็จะเจอ มากมายนะครับเราก็เลือกบริษัทเลือกร้านนะครับแล้วเราก็สั่งซื้อนะครับสำหรับเพื่อนที่เพาะใหม่ๆนะครับซื้อขวดร้อยมิลลิลิตรมาใช้ก่อนขวดเล็กๆนะครับขวดเล็กๆร้อยมิลลิลิตรร้อยยี่สิบมิลลิลิตรร้อยซีซีร้อยยี่สิบซีซีเอามาใช้ก่อนเอามาลองใช้ดูก่อนไม่ต้องซื้อขวดใหญ่พันซีซี นะครับถ้าซื้อขวดใหญ่พันซีซีก็คือมืออาชีพแล้วเหมือนของฟาร์มถั่วงอกบ้านครูใช้นะครับ ซื้อแบบขวดพันซีซีมาเลยซื้อมาที่หกขวดเลย นะครับเป็นสต็อกไว้เพราะว่าถ้ามันขาดหรือถ้ามันหมดกระทันหันเนี่ยมีปัญหาแน่นอนนะครับเราไม่สามารถควบคุมรากควบคุมความอ้วนถั่วงอกได้ อันนี้ฮอร์โมนนะครับอ่ามีเพื่อนถามเรื่องฮอร์โมนอ่าฮอร์โมนสีแดง ฮอร์โมนสีแดงเอาไว้แช่ถั่วงอก ไม่ให้มันมีรากแล้วก็ลดตอนยี่สิบสี่ชั่วโมงอันนี้ฮอร์โมนสีแดงนะ ใช้แค่นี้ ส่วนฮอร์โมนสีเขียวฮอร์โมนสีเขียวเนี่ยจะทำให้ถั่วงอกมันอ้วน ทำให้ถั่วงอกมันอ้วนนะครับจำเป็นต้องใช้ นะครับให้ให้ถั่วงอกมันอ้วนมันอวบ นะครับฮอร์โมนใช้แค่สองตัวพอนะครับสอง สองตัวพอใช้สีแดงกับสีเขียวพอ นะครับเอาแค่นี้พอสีอื่นไม่ต้องใช้ไม่จำเป็น นะครับมันไม่จำเป็นจริงๆนะครับมันอาจจะมีสีฟ้า สีเหลืองนะครับเราใช้แค่จำไว้เราใช้แค่ สีแดงกับสีเขียวพอเราสามารถปรับฮอร์โมนปรับให้มันยาวปรับให้มันสั้นปรับให้มันอ้วนเราสามารถปรับที่ฮอร์โมนได้ นะครับ อันนี้ฮอร์โมน ต่อไปมีเพื่อนๆถามเรื่องอ่าอ่าเมล็ดเมล็ดพันธุ์ นะครับเมล็ดพันธุ์เพื่อนๆถามว่า เมล็ดพันธุ์หาซื้อที่ไหน นะครับหาซื้อที่ไหนก็เลยอยากจะบอกว่าผมไม่เจาะจงนะครับว่าต้องซื้อที่ไหนแต่ว่าผมอ่ะมีเจ้าประจำอยู่มีเจ้าประจำอยู่ สองสาม เจ้านะครับพอเจ้านี้หมดเจ้านี้ส่งของไม่ทันก็ไปอีกเจ้าหนึ่งราคาใกล้เคียงกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ฮอร์ เมล็ดถั่วแขก ต้องเป็นเมล็ดถั่วแขกดำ ของประเทศพม่านะครับแล้วแต่นะครับถ้าใครใช้ถั่วแขกไทยก็ได้อยากลองวิชาก็ลองลองดูได้เลยครับลองดูได้เลยแต่ว่า ฟาร์มถั่วงอกบ้านครูเนี่ยพยายามจะลองวิชานะครับพยายามจะใช้ถั่วแขกไทยนะครับ ใช้ถั่วแขกไทยเพาะแต่ว่ามันไม่ค่อยประสบผลสำเร็จนะครับถ้าเทียบถ้าเปรียบเทียบกับถั่วแขกพม่านะเปรียบเทียบกับถั่วแขกพม่านะครับเคยลองเปิดใจนะครับเปิดใจใช้ถั่วแขกไทยแล้วหลายๆยี่ห้อ นะครับหลายๆแบรนด์นะครับแต่ว่ามันมันมีปัญหาจุกจิกเยอะนะครับจุกจิกเยอะมากนะครับไม่หัวดำไม่เน่า ไม่เน่าแซมไม่เป็นเมล็ดหินเยอะเมล็ดไม่แตกหักอะไรเงี้ยมันเยอะก็เลยตอนนี้ก็เลย ใช้อย่างเดียวเลยคือถั่วแขกดำพม่าอย่างเดียวเลยนะครับ ปัญหามันมีแต่ว่า ปัญหามันน้อยปัญหาจุกจิกมันน้อยกว่าถั่วแขกไทยนะครับ หาซื้อที่ไหนนะเพื่อนๆถามว่าหาซื้อที่ไหน ถ้าเพื่อนๆจะหาซื้อเนี่ย สามารถเข้าไปดูในเพจนะเพื่อนๆหลายคนอาจจะเล่น Facebook อยู่แล้ว นะครับ Facebook นะครับ เอ่อ TikTok ก็มี นะครับถ้าซื้อปริมาณมากๆซื้อยกกระสอบไปหาดูในเพจนะครับเพจใน Facebook เนี่ยแหละเพจเพาะถั่วงอกเพาะถั่วงอกน้ำวนเพาะถั่วงอกเพื่อการค้าอะไรพวกนี้นะครับเข้าไปเป็นสมาชิกนะครับก็จะมีคนขายอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับจะมีคนขายอยู่เต็มไปหมดเลย นะครับฟาร์มถั่วงอกบ้านครูเนี่ยใช้ถั่วแขกดำพม่าอยู่สามยี่ห้อสามยี่ห้อสามยี่ห้อนะฮะบอกบอกอันนี้ไม่ได้โฆษณานะครับอันนี้คือใช้จริงแล้วก็เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้เรานะครับแต่อยากบอกว่าสามยี่ห้อที่ใช้เนี่ย อันดับหนึ่งที่ใช้เลยคือตองเก้า นะครับตองเก้า อันดับสอง เอส พี ตัว S และตัว P อันดับสามสุดท้ายธัญทิพย์ นะครับธัญทิพย์ก็ใช้สามยี่ห้อนี้สลับกันนะครับยี่ห้อไหนหมดยี่ห้อไหนตลาดไม่ไม่ทันเอามาส่งขายก็สลับไปอย่างเงี้ยวนๆได้สามตัวเนี้ยอ่าสามตัวนี้ก็คือข้อดีมันคือมันเป็นแบรนด์ตลาดที่ทำตลาดมานานแล้วนะครับแล้วก็มีความน่าเชื่อถือนะครับแล้วก็เมล็ดพันธุ์เนี่ย ปีใหม่ๆเนี่ยปีสองพันยี่สิบสี่เนี่ยปีปัจจุบันเนี่ยนะครับไม่ค่อยมีปัญหาไม่ค่อยจุกจิกนะครับอ่าสะอาดนะครับเทออกมาล้างไม่น้ำไม่ค่อยสกปรกน้ำไม่สกปรก คุณภาพเมล็ดถั่วไม่ค่อยแตกเมล็ดกลมใหญ่ไม่แตกนะครับไม่มีถั่วซีกไม่มีถั่วซีกนะครับไม่มีถั่วซีกให้กวนใจเม็ดหินเม็ดหินไม่ค่อยมีเม็ดหินคือเวลาเพาะถั่วงอกแล้วเนี่ยถั่วงอกจะขึ้นมาเป็นรูปทรงแปลกๆเหมือนมันจะไม่ค่อยโตนะครับเหมือนเหมือนจะหยิกหยิกหยักหยัก นะครับอันนี้คือเม็ดหินนะครับไม่ค่อยเจอไม่ค่อยมี นะครับอันนี้ก็อยากบอกเพื่อนๆไว้ มีฮอร์โมนแล้วซื้อที่ไหนใช้ยังไง เมล็ดพันธุ์ซื้อที่ไหนต้องเป็นเมล็ดพันธุ์ของยังไงถั่วชนิดไหน นะครับ ก็คือโดยรวมนะครับนึกได้เท่านี้นะที่เพื่อนๆถามนะครับก็เลยเอามาเอามาบอกเอามาคุยส่วนเพื่อนๆมือใหม่สมาชิกมือใหม่น้องๆมือใหม่ FC มือใหม่ที่กำลังหัดเพาะเนี่ยนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ นะครับถ้าติดมีปัญหาอะไรนะครับเพาะไม่ได้หรือเพาะไม่ได้ดังใจโทรมาถามได้เลยนะครับผมตอบนะถ้าผมว่างนะครับถ้าผมว่างเนี่ยก็คือถ้าโทรมาเนี่ยผมตอบทุกกรณีนะครับนอกจาก โทรมาแล้วผมไม่ว่างไม่ได้รับสายนะครับเพราะต้องเข้าใจด้วยว่าผมอะตอนนี้นะครับ ผมเพาะอยู่คนเดียวทำอยู่คนเดียว นะครับใช้ระบบรถมือส่งคนเดียวล้างคนเดียวนะครับตื่นตั้งแต่ตีสองนะครับตื่นตั้งแต่ตีสองแปดสิบโลร้อยโลนะครับล้างให้เสร็จจนถึงตีห้าแพ็คแล้วก็เราก็วิ่งส่งเอง นะครับส่งตลาดเองส่งรถเล่เองส่งร้านรายย่อยเองผมทำเองหมดเลย นะครับทำเองหมดเลยคนเดียวนะครับจากเมื่อก่อนสิบโลขายไม่หมด สิบโลนะครับขายไม่หมดนะครับเมื่อก่อนหัดทำแรกๆแล้วก็ไม่สวยด้วยเน่าทิ้งบ่อยมากจนตอนนี้แปดสิบโลร้อยโลทำคนเดียว นะครับอันนี้ผมทำจริงๆทำได้จริงๆนะครับถ้าใครสงสัยหรือว่าเออผมทำยังไงอยากได้รายละเอียดมากกว่านี้โทรมาถามได้ นะครับว่าผมทำคนเดียวด้วยระบบรถมือเนี่ยผมทำยังไงแล้วล้างถั่วงอกแปดสิบร้อยโลแล้วส่งเองเนี่ย นะมีเทคนิคมีวิธีการยังไงบ้างนะครับ อันนี้คือคืออยากเป็นกำลังใจให้กับน้องๆสมาชิก ใหม่ๆนะครับที่บางทีอาจจะท้อนะครับอาจจะท้อบ้างถอยบ้าง นะครับแต่ก็ต้องเดินหน้าต่อไปนะครับเพราะว่าอาชีพนี้มันเป็นอาชีพหลักได้นะครับการเพาะถั่วงอกเนี่ยถ้าเราจับตลาดดีๆเนี่ยมันเป็นอาชีพหลักได้ นะครับ ก็มาคุยกับ FC เพื่อนๆนะครับ คลิปต่างๆตอนนี้ทำมาประมาณแปดสิบ แปดสิบห้า แปดสิบหกคลิปแล้ว อี พี แล้วนะครับเพื่อนๆย้อนกลับไปดูตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่งนะครับย้อนไปหาความรู้ได้ทุก อี พี เลยนะครับถ้าชอบเนี่ยก็กด ถูกใจนะครับกดแชร์ไปลงในกลุ่ม นะครับกด Subscribe กดติดตามไว้เวลามีคลิปใหม่ๆมาเนี่ยก็จะแจ้งเตือนเพื่อน นะครับให้เพื่อนๆได้ดู นะครับเวลามีคลิปใหม่ๆมานะครับ ตอนนี้ก็นั่งอยู่ในฟู้ดคอร์ทในห้างนะครับมาหา หาอะไรกินนะครับหาอะไรกินนะครับแล้วก็เอารถมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง นะครับที่ อ่ะบริษัทสีเหลืองแล้วกันนะครับใช้น้ำมันเครื่องเกินไป หนึ่งหมื่น โล นะครับน้ำมันเครื่องเขาให้มาเปลี่ยนตอน เจ็ด เจ็ดหมื่นโล นะครับเขาให้มาเปลี่ยนตอน เจ็ดหมื่น โลนะครบหมื่นโลอันนี้เลยไปเป็น แปดหมื่น โลแล้วรถยนต์นะครับน้ำมันเครื่องเกินมา หนึ่งหมื่น โลตกใจเลยผมตกใจเลยเมื่อกี้น้องน้องที่รับรถก็ตกใจเลยว่าทำไมน้ำมันเครื่องมันเกินมาเป็นหมื่นโลนะครับแล้วก็ดึงก้านน้ำมันเครื่องขึ้นมาดูใช่ไหมฮะพอดึงก้านน้ำมันเครื่องขึ้นมาดูเนี่ยน้ำมันเครื่องมันมันยังมีมีในเครื่องแต่ว่ามันเหลืออยู่ครึ่งขีดนะครับมันมันไม่ได้หายไปไหนหมดนะครับแต่มันหายแหละแต่มันหายไปครึ่งขีดตกใจน้องบอกว่า ถ้าน้ำมันเครื่องแห้ง นะครับถ้าน้ำมันเครื่องแห้งเรียบร้อยเลยนะครับเทอร์บงเทอร์โบลูกสูบอะไรไปหมดเลยนะครับดีน้ำมันเครื่องไม่แห้ง นะครับแล้วผมก็ไม่ได้ดูขับรถก็ไม่ได้ดูรถแล้ววิ่งไกลๆทั้งนั้นเลยวันก่อนขับไปสุราษฎร์ไปตรังไปนครนะครับไม่ได้ดูน้ำมันเครื่องโชคดีมากที่น้ำมันเครื่องไม่แห้งนะครับแต่เกินเกินระยะเวลาไป หนึ่งหมื่น โลนะครับอันนี้คือตกใจน้องน้องที่รับรถเมื่อกี้ยังตกใจเลยบอกพี่ทำไมใช้ใช้ใช้น้ำมันเครื่องเกินไปเป็นหมื่นโลเลยนะครับอันนี้คือเอามาบอก เพื่อนๆไว้นะครับใครที่ใช้รถนะครับต้องดูน้ำมันเครื่องด้วยอย่างนั้นอย่างนั้นเครื่องพังแน่นอนนะครับเทอร์โบไปก่อนเลยนะถ้ามันเครื่องแห้งเนี่ยคือเทอร์โบเครื่องดีเซลจะมีเทอร์โบใช่ไหมเทอร์โบไปก่อน นะครับเทอร์โบไปก่อนลูกสูบแหวนลูกสูบนะครับปั๊มอะไรต่างๆที่ใช้น้ำมันเครื่องหล่อลื่นเนี่ยพังนะครับนี่คือคือโชคดี <laughs> โชคอาจจะไม่โชคดีแหละอาจจะเอะใจก่อนมานะ ว่าเออถึงเวลาต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วนะครับไอใบไอใบที่น้องเขาติดไว้ที่ก้านปัดน้ำฝนเนี่ยไม่รู้มันหายไปไหนก็เลยไม่รู้ว่ามันเกินมาแล้วนะครับก็เลยไม่รู้ว่ามันเกินมาแล้วเขาไปเช็คในคอมอ้าวเกินมาหมื่นโล อันนี้เรื่องจริงนะครับอันนี้เรื่องจริงตกใจนะฮะดีน้ำมันเครื่องไม่แห้ง นะอ่ะวันนี้นะครับก็ พบปะ FC นะครับมีหลายๆท่านนะ อยากจะคุยอยากจะ ถามอยากจะโต้ตอบกันนะครับก็ สงสัยหรือว่าเพราะอะไร ติดขัดปัญหาตรงไหนเนี่ยโทรมาโทรมาเลยนะครับแต่ไลน์ไลน์ไลน์ไม่ต้องไม่ไม่ต้อง add มานะครับผมบอกแล้วว่าไลน์มันเยอะมากนะเพื่อนๆ add ไลน์มาเยอะมากแล้วผมไม่ได้กดรับเนี่ยมันเยอะจริงๆมันมันตอบช้านะฮะไลน์ตอบช้ามากนะครับไม่ต้อง add มาหาผมก็ได้นะครับโทรมาเลยโทรมาจนผมรับอ่ะนะโทรมาถ้าผมไม่รับอันนี้คือผมติดธุระอยู่ติดงานอยู่นะฮะก็โทรมาเรื่อยๆจนจนผมรับเนี่ยนะครับก็เลยถ้าผมรับเนี่ยผมก็คุยบอกรายละเอียดทุกอย่างเทคนิคทุกอย่างผมบอกหมดนะ เทคนิคทุกอย่างบอกหมดเลย เออน้องโทรมาบอกเออถั่วงอกมันอ้วนอย่างเดียวมันไม่ยาวทำยังไงอ่ะผมก็บอกหมดเลยว่าต้องปรับฮอร์โมนยังไงปรับน้ำยังไงเพื่อให้ถั่วงอกมันยาวก่อนแล้วค่อยมาเร่งฮอร์โมนนะผมบอกทุกอย่าง นะครับผมคิดว่าการให้วิชาการให้ความรู้แล้วเพื่อนๆไปทำจนเป็นจนสร้างรายได้จนเลี้ยงครอบครัวได้เนี่ยผมคิดว่าผมได้บุญแล้วนะครับอันนี้ผมคิดว่าผมได้บุญแล้วนะคือผมเต็มใจและตั้งใจที่จะเผยแพร่ตรงเนี้ยบอกรายละเอียดทุกอย่างผมไม่มีปิดบังไม่มีกักเทคนิคนะครับเทคนิคต่างๆที่ผมทดลองคิดค้นมาเนี่ยนะผมบอกหมดเลยนะครับจากผมเคยเทถั่วงอกทิ้งเป็นร้อยโลนะครับจนเสียใจจนเกือบท้อจนเกือบไม่ได้ทำงานต่อนะครับจนตอนนี้มันไปถึงขนาดนี้แล้วผมคิดว่ามันเป็นวิทยาวิทยาทานให้เพื่อนๆแล้วกัน นะครับให้เพื่อนๆได้มีความรู้ได้ได้ความรู้ไปต่อยอดแล้วก็มีเงินเข้ามาเลี้ยงครอบครัวนะครับอันนี้อันนี้ผมเต็มใจเต็มที่ นะครับอ่ะสำหรับวันนี้ ขอบคุณ นะครับทุกท่านมากนะครับผมก็วันนี้คลิปอาจจะ ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายนะครับมาคุยกันนะครับเพราะว่าผมลืมไปว่าผมไม่ได้ทำคลิปวันศุกร์วันนี้ก็เลยก็เลยมานั่งทำคลิปมาคุยกับ FC นะครับเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรผมบอกเลยนะเบอร์โทรเบอร์โทรผมนะครับบางคนไม่ต้องไปหาข้างในบอกตรงนี้เลยนะครับศูนย์ แปด เก้า ห้า แปด หก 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 เก้า หก อ่าโทรมาสอบถามได้เรื่องเพาะถั่วงอกนะอย่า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 โทรมายืมตังค์นะครับ อ่าหรือว่าโทรมาเออบอกครูครูครูครับเดี๋ยวผมมาอยู่กระบี่แล้วเนี่ยอ่าผมได้ความรู้จากครูไปเยอะนะผมเพาะถั่วงอกได้แล้วเนี่ยออกมาหาผมหน่อยผมจะพาไปเลี้ยงกาแฟโอเคเลยอย่างนี้ยินดีนะครับผมอยู่เกาะลันตานะผมอยู่อำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่แต่ยังไม่ลงเกาะลันตาไม่ต้องข้ามแพไปเกาะลันตานะครับแต่อยู่อำเภอเกาะลันตานะขับรถถึงหน้าบ้านเลยนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกทุกท่านมาก ที่ เสียสละเข้ามาชม นะครับแต่อาจจะไม่ได้ความรู้อะไรในคลิปนี้นะครับแต่ว่าเราก็อยากจะ คุยกันนะครับอยากจะเห็นหน้ากันคุยกัน นะครับ และขอบคุณทุกท่านมากคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ที่เป็นคอมเมนต์บวกนะครับที่เป็นคอมเมนต์บวกคอมเมนต์ให้กำลังใจ คอมเมนต์ดีๆนะครับ อ่านแล้วใจฟูนะครับขอบคุณคอมเมนต์ประเภทนี้มากนะครับส่วนคอมเมนต์ลบก็มีนะครับแต่ผมคอมเมนต์ที่เป็นลบเนี่ยมีเยอะ นะครับมันมันก็ไม่เยอะหรอกครับเห็นอยู่ สองสาม คนคอมเมนต์ไร้สาระคอมเมนต์ติดลบอะไรเงี้ยคอมเมนต์ไม่เกี่ยวกับถั่วงอกเลยนะครับอันนี้มีนะครับผมก็ขออนุญาตบล็อกออกไปนะครับผมจะเก็บไว้แต่คอมเมนต์บวกๆไอ้ที่ลบดูแล้วไร้สาระไม่มีกำลังใจเนี่ยผมลบทิ้งนะผมไม่สนใจนะครับว่าคุณจะติดตามผมหรือไม่ติดตามผมผมไม่สนใจนะครับแต่ที่ผมทำคลิปเนี่ยก็คือให้ให้ความรู้คุณจริงๆให้คุณไปปฏิบัติได้จริงๆให้คุณไปเพาะถั่วงอกขายส่งตลาดส่งร้านค้าได้จริงๆนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมาก ที่เข้ามา รับชมรับฟังนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ